กับสวัสดีพี่น้องที่เขามาติดตามรับชมสู้คุณทุกคน เมื่อนี้ก็มากินข้าวกับสบายสบายสไตล์ Thaweewut เด้อครับเด้อ เมนูอหย่างมาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย กับข้าวเหนียวฮ้อนๆพี่น้อง โอ้บ่ได้บ่ได้ มาแซ่บๆพี่น้อง นี่เมนูเมนูทอดปลาแดกพี่น้องเอ้ยใส่พริกใส่หอมย่างดี กับต้มมะเขือพี่น้องเขือยาวก็มี เห็ดเห็ดเห็ดขมพี่น้องเห็ดขม แล้วก็ นี่ละ นี่ยังก็ ผัก ชะอมพี่น้องผักขา อ่ะแซ่บๆเหมือนกัน เขาฮ้อนๆ แซ่บๆ อืม อืม อืมพี่น้อง มะเขือต้มพี่น้องแซ่บๆ ปลาแดกบุรีรัมย์พี่น้องเอ้ย บ้านย่างพี่น้อง แซ่บ แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ อืม อืม เรื่องการพี่น้องเอ้ย สุดยอดพี่น้อง ต้องหันเด็ดความ การเด็ดความระบำม่วงเบิดเนี่ย อืม ย่ำกินข้าวเรามาโลดพี่น้องสองหน่วยงานเนี่ย แมวมอง กับเทศบาล กับกองพิสูจน์หลักฐานนี่บินด้วยเนี่ย มาแบบ สงสัยว่ากินหยัง อืม เนาะ นะกินน้ำกันนี่แหละไหม มันแล้ว อืม อืม เบิ่งพี่น้องเอ้ย เป็นตัวเป็นตัวอยู่ ล่างก็เด้อพี่น้องปลาแดกจังมาทอดจังพอดี มะเขือก็มีหลายสายพันธุ์พี่น้องเอ้ย ปลูกไว้อยู่ข้างหลังแหละ อืมปลูกไว้กินเองพี่น้องเอ้ย ลดค่าใช้จ่ายได้คือกัน อืม อืม ถ้าเข้ากันนี่พี่น้อง ต้มมะเขือครับ แซ่บครับ พริกกับพริกอ่อนเด้อพี่น้อง อืม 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 จะเริ่มอาหารหรอมึงแซ่บ อืม อืม แซ่บพี่น้องเอ้ยแซ่บไหม แล้วคาบแล้วมั้ยแล้วคาบแล้ว อืมฝากพี่น้องเด้อผู้ใดเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อครับเด้อ ก็คลิปนี้ก็ขอเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับบ๊ายบาย